สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ลูกแม่หนิงบ่สำบาย แม่หนิงต้องจ่ายค่าใช้จ่ายส่วนนั้นโดยที่แม่หนิงจ่ายเบี้ยไปแล้วอ่ะบ่มีความคุ้มครองอย่างเลยอ่ะที่เสียใจก็คือเขาเสียใจจากเขาเฮ็ดประกันกับคนคนนี้แล้วสุดท้ายเขาได้คำว่าขอโทษเขาโทรไปศูนย์เขาเขาก็ขอโทษในความผิดพลาดมันบ่ควรที่จะเป็นคำขอโทษ แต่ที่แม่หนิงฮ้องไห้มื้อนี้มันสิเป็นการบอกว่าเราบ่ควรจะถือเอาเปรียบจากคนขายประกันหรือว่าเราควรที่จะ ใส่ใจเวลาเขาซื้อประกัน เรื่องนี้ว่า แม่หนิงเฮ็ดประกันไป ต่อประกันต่อซ่ามันขาดแต่ว่าประกันนี่แม่หนิงเฮ็ดจ่ายไปตั้งแต่ วันที่20มิถุนาเอ้ยไม่ใช่20กุมภา จ่ายเบี้ยประกันไป20กุมภาแล้วมื้อนี้พาลูกไปโรงพยาบาลลูกมีปัญหาลูกต้องได้ผ่าตัด หมอประเมินค่าผ่าตัดมาประมาณ160,000แล้วที่นี่ก็เลยโทรหาประกันโทรหาคนที่เฮ็ดประกันให้เขาเพิ่นบอกว่าประกันเขาบ่ได้รับความคุ้มครองเพราะจ่ายช้าเอ้าก็เลยบอกว่าถ้าจ่ายช้า แล้วมันจ่ายมันตั้งเดือนกุมภาประกันเก่าตัดไปแล้วกับประกันจ่ายใหม่ที่เขาจ่ายไปอ่ะมันคุ้มครองบ่ได้บอกว่า บ่ทันได้รับความคุ้มครองพี่น้องมัน4 เดือนแล้วนี่ก็เลยโทรเข้าศูนย์ศูนย์ประกันน่ะบ่รู้ว่าสิมัน ได้บ่บ่ สรุปก็คือเพิ่นบอกว่าเพิ่นขอโทษเฮามันเป็นความผิดพลาดของคนขายประกัน แม่หนิงทำแน่แม่หนิงจ่ายเบี้ยประกันไป 40,000 ตั้งแต่วันที่20กุมภา แล้วมื้อนี้ลูกแม่หนิงมื้อนี้วันที่เท่าไหร่วันที่27มิถุนาลูกแม่หนิง บ่สำบาย แม่หนิงต้องจ่ายค่าใช้จ่ายส่วนนั้นโดยที่แม่หนิงจ่ายเบี้ยไปแล้วอ่ะบ่มีความคุ้มครองอย่างเลยอ่ะ ที่เสียใจก็คือเขาเสียใจจาก เขาเฮ็ดประกันกับคนคนนี้ แล้วสุดท้ายเขาได้คำว่าขอโทษเขาโทรไปศูนย์เขา เขาก็ขอโทษในความผิดพลาดมันบ่ควรที่จะเป็นคำขอโทษถูกบ่พี่น้อง เขาจ่ายเบี้ยไปตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วมื้อนี้มันต้องคุ้มครองกันได้แล้ว มัน โอเคแม่หนิงอาจจะมีเงินที่สำรองจ่ายให้ลูกแล้วถ้าเคสเนี่ยมันเป็นคนที่บ่มีเงินหรืออหย่างสิเนาะ แล้วมันก็บ่ควรที่จะเป็นเงินที่แม่หนิงต้องจ่ายถูกบ่ แม่หนิงขออัดคลิประบายแล้วก็ว่าให้คนฟังว่า ผู้ใดที่เฮ็ดประกันเช็คตัวแทนดีๆเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ